สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว dt ครับ สี่สิบ แรงม้า ตัวนี้ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ รถจดปี หกสาม รถถือว่าสภาพสวยมากใหม่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ทำให้เป็นรถพร้อมขายคือ หลายคนเนาะมานะครับ เก็บสีให้หน่อยนะครับ มันก็มีจุดถลอกบ้างนะครับ ผมก็เลยถือวิสาสะทำสีใหม่นะครับ พวกสีคานสีล้อนะครับอ่าแล้วก็พ่นเก็บสีเครื่องสีตัวเกียร์นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหาง สองสองห้า อีโป นะครับ หางจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นครับ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ มีเปลี่ยนไฟท้ายให้หนึ่งข้างนะครับ เพราะไฟท้ายเดิมแตกใส่รางเครื่องมือให้ นะครับ ชุดท้ายนะครับสวยนะครับ อ่ะมาดูสีรถทางขวานะครับ ก็ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ รถเดิมนะครับ เดิมมาร์คเดิมเครื่องเดิมนะครับ อ่าห้องคลัตช์มีรอยตัดท่อนคลัตช์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะมี ใส่ระบายนะครับ มีใส่ระบายนะครับเนี่ยเวลาที่เราไถร้อนๆเราก็สามารถเปิดได้ครับ ตัวนี้จะเป็นระบายนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ น้องเปียนั่งตรงนี้ลูก เดี๋ยววันนี้จะลองไถให้ดูนะฮะ ลูกสาวก็อยากไปด้วยอ่ะ อ่ะนี่นี่นั่งตรงนี้เหยียบตรงนี้อ่ะ จับดีๆจับป้าดีๆอ่ะ วันนี้ลูกสาวจะไปด้วยนะฮะ บีบแต่ ระบบไฟครับ ระบบไฟต่างๆพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัยจะเป็น power นะครับ power G rotor นะครับ ระบบเกียร์จะเป็น shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอย เราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะฮะ จับดีนะ ไป ก็เพิ่งเก็บงานเสร็จก็เลยไม่ได้เกาะหางไว้นะฮะ ก็ไถเบาๆนะ ลูกสาวไปด้วยนะฮะ โฟวินทำงานปกตินะฮะ จับดีนะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้รถแจ้งจดปีหกสามนะครับ อ่ะดูระบบโฟร์วิวครับขับเคลื่อนสี่ล้อ เสียงเฟืองนะครับ ไม่ลั่นไม่ดังนะฮะ ตัวนี้มีแผ่นหลังคาแตกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ นะครับเราเข้าเกียร์ได้เลยนะครับรถไม่ต้องหยุดจอดนิ่งเราเข้าเกียร์ได้เลยครับ ได้สี่สิบไปมันก็เหมือนกับรถใหม่ครับรถยังมีวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์อยู่นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะ เนี่ยครับคล่องตัวนะครับ อ่ามาดูไมล์ชั่วโมงการทำงานนะครับ ไมล์ขึ้นปกตินะฮะ คันนี้ยังไม่เคยรีวิวสักทีนะฮะตั้งแต่เข้ามาก็ หลายวันแล้วแต่ก่อนเป็นรถที่วิ่งลากน้ำอยู่ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ติดตามนะครับพ่อตาผมก็จะวิ่งลากน้ำรถสนามทดสอบนะครับตัวนี้แบตใหม่ด้วยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ด้วย น้ำนะครับไม่ดันนะครับการันตีนะครับ เครื่องยนต์นะครับ คันนี้ผมประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนพวก คิว ซี Mark ปั๊มนะครับอยู่เดิมครบทุกจุดนะครับ คิว ซี เครื่องยนต์ยังอยู่ครบนะฮะ ไม่หลวมไม่ไอนะครับไม่มีควันออกระบายนะครับตัวนี้ สภาพก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับใครที่อยากได้รถดีๆไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าสภาพกริบมากๆดันไถนะครับทำไร่มันสำปะหลังเนี่ยหรือว่าเอาไปตัดหญ้านะครับรุ่นนี้เหมาะเลยหรือว่าเพื่อนๆทางฝั่งสปป.ลาวนะครับอยากได้รุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับไม่มีผ่อนดาวนะครับตัดสดอย่างเดียวสนใจติดต่อสอบถามมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฝากเบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับขอบคุณครับ